หายไปนานเลยนะครับกับ Toyota Vios 1.5 รุ่นไฮนะครับแล้วก็วันนี้มีเข้ามาใหม่เข้ามาวันนี้สดๆร้อนๆเลย ตัวท็อปนะครับปี 2019.20 รถมือเดียวประวัติศูนย์บอดี้สีขาว โอ้โห ครบตามตำราเลยพี่ๆ ใครที่มองหา Vios ตัวท็อปอยู่นะครับ วันนี้มีเข้ามาแล้ว 1 อัตรานะครับถ้วนๆเลย ประวัติศูนย์นะฮะยังไม่ได้แกะตรงนี้ไปเข้าต่อได้ตอน 67,000 โลนะครับ ตอนนี้เนี่ยหน้าไมล์ 62,000 โล ก็เอาไปใช้งานอีก 5,000 โล ไปเข้าศูนย์ต่อได้เลยนะครับ ครบระยะพอดี สวยมากนะครับ นานๆจะมีเข้ามาทีแล้วตอนนี้สำหรับ 1.5 รุ่นไฮหายากซะเหลือเกินนะครับ ใครที่สนใจคันนี้ไม่ต้องใช้เงินออกรถได้นะครับ ฟรีดาวน์เลย ผ่อนอยู่ที่ 6,700 รายละเอียดตัวรถทั้งหมดเป็นยังไงนะครับ พี่ๆเข้าไปรับชมในคลิปเต็มได้เลยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเต้ วีออสนะครับผม Vios มือ 2 มาแล้วนะฮะหลังจากที่ห่างหายกันไปนานนะครับ กับเจ้า Toyota Vios 1.5 รุ่นไฮที่เป็นตัวท็อปนะครับ คันนี้ปี 2019 จด 2020 นะครับ เลขไมล์เนี่ย 62,000 โลนะครับ รถประวัติศูนย์ รถมือเดียว บอดี้สีขาวแบบนี้นะครับ ช่วงนี้เนี่ย Vios ที่เป็นตัวท็อป 1.5 รุ่นไฮในตลาดเนี่ยหายากมากนะครับ หาซื้อเข้ามายากมากๆ นานๆ จะมีหลุดเข้ามาทีแล้วนะครับสำหรับพี่ๆท่านใดที่กำลังรออยู่ที่เป็นตัวท็อปนะครับ มาเลยมีเข้ามาแล้ว 1 คัน รถเพิ่งเข้ามาวันนี้สดๆร้อนๆ คันนี้รถมือเดียวประวัติศูนย์นะครับ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ ผมมาถ่ายก่อนเลยนะครับ คันนี้เนี่ยราคาค่าตัวผมแจ้งให้ทราบเลยแล้วกันนะฮะ จะได้ไม่เสียเวลากันนะครับ คันนี้ 399,000 ฟรีดาวน์จัดเต็มนะ คันนี้ผ่อนอยู่ที่ 6,700 พี่ๆท่านใดที่สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ อันนี้อาจจะมีเหลืองๆบ้างบางจุดขออภัยนะฮะ เพราะว่ารถเพิ่งเข้ามา เดี๋ยว ขอเวลา 2 วันนะครับ เดี๋ยวปรับสภาพให้นะครับ เดี๋ยวจะขัดเคลือบสีแล้วก็สปาภายในให้ แต่ว่าวันนี้เนี่ยผมมาถ่ายให้พี่ๆได้รับชมกันก่อนว่ามีเข้ามาแล้วนะสำหรับตัว 1.5 รุ่นไฮนะครับ ด้านหน้าเนี่ยตัว 1.5 รุ่นไฮก็จะได้ไฟหน้ามาเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะครับ <coughs> ตัวไฟ Daylight Daytime มีมานะครับ ที่แก้มด้านข้าง แล้วก็ไฟหรี่เนี่ยจะเป็น LED อยู่ด้านบนตรงนี้นะครับบอดี้สีขาวคันนี้รถประวัติศูนย์ด้วยเดี๋ยวพาไปดูด้านในนะครับอ่ะประมาณนี้ก็ยังไม่ได้ทำอะไรนะครับ มาดูโครงสร้างกันละกันสำหรับคลิปนี้ ตัวล้อเนี่ยลายพิเศษเฉพาะตัวท็อปนะครับ ลายเป็นแบบใบพัดแบบนี้ดิสเบรกคู่หน้าหลังเรียบร้อยแล้วนะครับ ยางรัดมานะครับเป็นดันลอปปี 2023 พร้อมใช้ โครงสร้างข้างในไม่ต้องห่วงนะครับ เดิมแน่นอนคันนี้ประวัติศูนย์ด้วยเดี๋ยวพาไปดูนะครับกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ามาพร้อมกับไฟเลี้ยวในตัวกันทรงกันสาดมีมาให้พร้อมแล้วมือเปิดประตูเป็นแบบโครเมียมนะครับกุญแจเป็นแบบ smart keyless มีปุ่มสตาร์ทมาเรียบร้อยนะครับกระจกเดิมนะครับ acoustic glass ช่วยลดเสียงในห้องโดยสารได้ค่อนข้างดีเลยจะมีลูกหูฟังอยู่ตรงนี้นะครับกล้องไม่โฟกัสนะเดี๋ยวนะ เห็นไหมเอ่ย จะมีลูกหูฟังอยู่ตรงนี้พี่ๆถ้าสังเกตดีๆนะครับ หลังคาสวยใสนะครับรอยบุบรอยลักยิ้มไม่มีนะครับมา ขอไปไวนิดนึงนะครับเพราะว่าเดี๋ยวทีมช่างเขาจะเอารถไปปรับสภาพแล้วผมขอเขามาถ่ายก่อนแป๊บหนึ่งนะครับสำหรับตัวท็อปเนี่ยภายในก็จะได้เป็นสีดำแดงแบบนี้ นะครับเบาะหนัง สวยมากนะฮะข้างในบอกเลยว่าสวยจัดๆภายในดำแดงแบบนี้นะครับผม โครงสร้างเดิมนะฮะเดิมแน่นอนเดิมสนิท รึบ แผ่นเพจนะครับก็ยังอยู่ปี 19 นะคันนี้ผลิตปี 19 แต่ว่าจด 2020 นะครับกลอนประตูสวยๆหัวน็อตฝั่งเสาบีนะครับ สปอต ชัดสวยนะครับสปอตสวยไม่มีหาย ประมาณนี้นะครับแผงประตูก็เป็นสีดำตัดด้วยสีแดงนะครับแล้วก็ตรงมือเปิดตรงนี้เนี่ยจะเป็นดำแบบ piano black นะครับมือเปิดจะเป็นแบบโครเมียม ลมเทามานะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูประตูด้านหลังกันต่อ แล้วเดี๋ยวจะพาไปดูภายในนะครับรถเพิ่งเข้ามาพี่ๆวันแรกนะ ความสะอาดเนี่ยผมให้เกือบเต็มเลยนะครับรถเพิ่งเข้ามาวันแรกสะอาดขนาดนี้ก็บอกเลยว่าไม่ค่อยช้ำนะฮะไมล์ 60,000 เท่านั้นเองแล้วก็ประวัติศูนย์ด้วยนะครับพี่ๆไปเข้าต่อได้ยังมีป้ายใบ QC Pass อยู่เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ โครงสร้างเดิมๆสวยๆ สำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากได้ตัวท็อปนะ Vios มาเลยนะครับตอนนี้มีเข้ามาแล้ว1คันถ้วนนะฮะรอยครีบ robot นะครับเดิมโรงงาน ชัดเจนสวยงามสเปคล้อยางด้านหลังเนี่ยเหมือนกับล้อหน้านะครับแล้วก็ได้มาเป็นดิสเบรกเช่นกันนะครับตัวโช้คอัพช่วงล่างต่างๆไม่ต้องห่วงนะครับไม่มีรั่วซึมแน่นอน มาดูด้านท้ายกันหน่อยดีกว่านะครับด้านท้ายเนี่ยไฟท้ายจะได้เป็นแบบ LED แล้วนะครับแล้วก็จะมีเส้นโครเมียมตัดที่ฝากระโปรงท้ายตัวท็อปเท่านั้นนะที่จะมีเส้นโครเมียมตัดยาวๆแบบนี้นะครับเซ็นเซอร์ถอยเซ็นเซอร์กะระยะ2ตำแหน่งมีมาให้ด้านหลังกล้องถอยก็มีมาแล้วนะครับ กระจกหลังก็เดิมนะครับกระจกหลังก็เดิม เดี๋ยวผมเปิดฝาท้ายนิดนึงดีกว่าสักครู่หนึ่งนะครับ สักครู่นะครับอ่ะพี่ๆที่สนใจนะฮะคันนี้ฟรีดาวน์ได้นะครับไม่ต้องใช้เงินออกรถนะ ไม่ต้องใช้เงินเลยนะครับออกรถ0 บาทคันนี้ผ่อนอยู่ที่ 6,700 นะครับติดต่อมาที่เบอร์ด้านล่างโทรมาหาเต้ได้เลยนะครับ หัวน็อต ฝากระโปรงท้ายนะครับซีลเดิมแบนๆแน่นๆนิ่มจิกเข้านะครับแล้วก็รางน้ำด้านหลัง สวยแน่นะครับสวยแน่บอกเลยเพิ่งเข้ามาวันนี้สดๆร้อนๆนะครับไฟท้ายก็เป็น part เดิมนะครับจากสแตนเล่แบบนี้ สวยงามแบบนี้เลยนะครับ ฝากระโปรงเดิมนะครับคันด้านในมาดูกันหน่อย อึ๊บ สวยใสนะครับคันนี้ มาแล้วนะฮะพี่ๆหลายท่านทักมาหาผมว่า 1.5 Vios 1.5 รุ่นไฮไม่มีเข้ามาบ้างหรอผมก็บอกเลยว่าช่วงนี้หารถยากมากสำหรับ 1.5 รุ่นไฮวันนี้มีหลุดเข้ามาแล้ว 1 คันอย่าช้านะครับอย่าช้า ไมล์น้อยด้วยนะครับ ตามตำราเลยนะฮะ ปี 2019.20 ด้วย แล้วก็ไมล์หลักหมื่นด้วยนะครับ ฟรีดาวน์ได้แบบนี้มาเลยด่วนๆนะครับ มาจองไว้ก่อนนะฮะ เดี๋ยวปรับสภาพ 2 วันเสร็จ สวยงามแน่นอนพร้อมส่งมอบนะครับ ด้านหลังพี่ๆดูเลยไม่มี เขาเรียกว่าไม่มีตำหนิสำหรับภายในนะฮะตัวเบาะไม่มีปริแตกหรือว่าขาดนะครับ ช่องเก็บสัมภาระด้านหลังมีมาช่องเก็บเอกสารนะครับ แล้วก็ตัวเพดานด้านบนนะฮะไม่ได้มีรอยเจิมมาใหม่สะอาดมากคอนโซลด้านหน้าดู โอ้โหสวยจัดนะฮะสำหรับตัวท็อป มาเดี๋ยวเราไปดูฟังก์ชันการใช้งานดีกว่าสำหรับคันนี้ แผงประตูคนขับนะครับ ตรงนี้กระจกไฟฟ้า 4 บานแล้วนะครับ ได้มาเป็นออโต้คนขับ แล้วก็ ปรับพับกระจกมองข้างเป็นแบบปรับพับไฟฟ้า ปรับเลนไฟฟ้า traction control มีมา มีปุ่มสตาร์ทมานะครับกุญแจ keyless อึ๊บขึ้นมานั่งนิดนึงดีกว่า เริ่มร้อนแล้วนะฮะ เริ่มร้อนแล้วอ่ะมาดูเลขไมล์กันหน่อย คันนี้เนี่ยไมล์เลขไมล์นะครับอยู่ที่ 62,000 โลนะครับ ไมล์น้อยด้วยนะฮะรถ 4 ปีนะครับ ไมล์ 62,000 โล แล้วก็พี่ๆดูนะ อันนี้เป็นใบ QC Part ของทางศูนย์โตโยต้าเขานะครับ เวลารถเข้าศูนย์ก็ต้องเอาใบนี้เข้าไปนะฮะ แล้วก็พี่ๆเห็นไหมมันจะมีรอยปะอยู่ที่ด้านล่างตรงนี้นะครับ มีรอยปะอยู่ตรงนี้ เห็นไหมฮะ มันจะพับแบบนี้ อ่ะคันนี้เนี่ย ครบระยะเข้าเช็คนะครับ ที่เขานัดกับทางศูนย์ไว้ก็คือ 67,000 โลใช่ไหมฮะ คันนี้วิ่งมา 62,000 โล ก็เท่ากับว่าอีก 5,000 โล พี่ๆสามารถเอาใบนี้ไปให้ทางศูนย์บริการนะฉีกด้านล่างตัวนี้ไปได้เลยนะครับ ก็เข้าศูนย์ได้ คันนี้ประวัติศูนย์แน่นอนนะครับ ทุกระยะด้วย ได้รถประวัติศูนย์แบบนี้ไปใช้งานสบายใจได้นะครับ ไม่ต้องห่วงเลยว่ามีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือว่าอะไรมาหรือเปล่านะครับ แบบนี้สบายใจกันเนาะนะครับพวงมาลัยก็เป็นแบบ 3 ก้านท้ายตัดตรงนี้นะครับ แล้วก็มีเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนคลื่นวิทยุได้นะครับสำหรับตัวฟังก์ชันตรงนี้ หน้าจอทัชสกรีนเขามีมาให้แล้วนะครับ ทุกอย่างก็จะตกแต่งเป็นสีดำแดงคุมโทนนะครับสำหรับตัวท็อปเท่านั้นนะ ที่จะได้เป็นสีดำแดง หน้าจอทัชสกรีนแท้เดิมโรงงานนะครับ ตัวนี้มีกล้องถอยมาให้ด้วยนะสำหรับตัวหน้าจอตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมเข้าเกียร์ถอยให้ดู อึ๊บอ่ะ กล้องถอยก็ชัดเจนใช้งานได้จริงนะครับ พร้อมกับเซ็นเซอร์กะระยะด้านหลังมีมาให้ 2 ตำแหน่ง ตัวแอร์เนี่ยได้เป็นแบบออโต้นะครับ คันนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติ แล้วก็ฐานเกียร์เนี่ยจะเป็นสีดำแบบ piano black แบบนี้ อันนี้รถเพิ่งเข้ามายังไม่ได้ปรับสภาพถือว่าสะอาดมากนะครับ สะอาดมาก สวยเนียนกริบเลยพี่ๆนะครับ ใครที่กำลังมองหา Vios ตัวท็อปอยู่ก็รีบติดต่อเข้ามาได้ เพราะว่าตัวเลือกมีไม่ค่อยเยอะนะครับ มีอยู่คันเดียวด้วยตอนนี้ที่เข้ามานะฮะก่อนหน้านี้เนี่ยมีเข้ามาเป็น 10 เลย คลิปก่อนๆหน้านี้ที่ผมลงไปผมเคยแจ้งนะฮะมี Vios ตัวไฮเข้ามาเป็น 10 คัน ตอนนี้ขาดตลาดมากนะครับ แล้ววันนี้มีหลุดเข้ามาแล้วไมล์หลักหมื่นด้วย ต้องไวนิดนึงนะฮะ ต้องไวนิดนึง คันนี้ก็ฟรีดาวน์จัดเต็มผ่อนอยู่ที่ 6,700 ตลอดสัญญาพี่ๆ มีรายได้ตั้งแต่ 13,000 14,000 นะครับ พนักงานบริษัทรับเงินผ่านบัญชีติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ อนุมัติไวแน่นอน อ่ะไปเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องแบบไวๆกันนิดนึงนะฮะ เนื่องจากช่างเขามากดดันผมแล้วนะฮะ จะเอารถไปปรับสภาพต่อนะฮะทีมช่าง เพราะว่าคันนี้เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลยนะครับ อ่ะวางนี้แป๊บนึงนะ Toyota Vios 1.5 รุ่น High นะครับ คันนี้พี่ๆ ตัวท็อปสุดเลยนะครับ ปี 19.20 399,000 นะครับ อึ๊บมา ผมติดเครื่องเปิดแอร์เรียบร้อยนะฮะห้องเครื่องก็เดินนิ่งเดิน smooth ดีนะครับ เงียบกริบเลย แล้วก็ฝากระโปรงด้านหน้านะครับ เดี๋ยวทำความสะอาดให้นะครับ เพราะว่ารถมันเพิ่งเข้ามาเนาะก็อาจจะมี ร่องรอยบ้างนะครับ มีคราบสิ่งสกปรกบ้างเดี๋ยวตรงนี้จัดการให้รูวงกลมต่างๆ คมทุกเม็ดนะครับ ฝาหน้าฝาเดิมนะครับ ปั๊มโตโยต้าก็ยังมีให้เห็นอยู่ นะครับ พี่ๆท่านใดที่สนใจหรือว่ากำลังมองหา Vios ตัวท็อปไว้อยู่ ผมก็ฝากคันนี้ไว้ด้วยนะครับ รถเพิ่งเข้ามาเลยนะฮะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอย้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ คันนี้เป็น Vios 1.5 รุ่น High ตัวท็อปนะครับ ปี 2019.20 เลขไมล์เนี่ย 62,000 โล รถมือเดียวประวัติศูนย์นะครับ ฟรีดาวน์ได้ไม่ต้องใช้เงินออกรถ ผ่อนอยู่ที่ 6,700 ติดต่อมาหาเต้ที่เบอร์ด้านล่างได้เลย หรือว่า add ไลน์ที่เบอร์ก็ได้นะครับ 0816563625 สำหรับวันนี้ก็ผมเต้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากกดติดตามช่องไว้ด้วย เดี๋ยวมี Vios มาอัปเดตเรื่อยๆนะครับ สวัสดีครับ